เป็นธรรมบูชา เป็นสังฆบูชา เป็นการน้อมระลึกถึงคุณของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดทั้งคุณครูบาอาจารย์ คุณบิดามารดา ที่ให้ชีวิตเรามาจนถึงวันนี้ ทำให้การสั่งสมบุญบารมีของเรา ยืนยาวมาจนกระทั่งถึงวันนี้
ไปหลายแล้ว
เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ไปหลายแล้วตัวกันเนาะ
ก็ขอให้เราทั้งหลาย ตั้งใจกำหนดรู้ เอาเด้อ บัดนี้ โตไผก็โตมันเด้อ บัดนี้ กินข้าวแทนกันบ่ได้ นี่โตเล็กโตน้อย เห็นบ่นี่ คันใจมันเป็นบุญแล้วนี่ อันใดก็เฮ็ดได้หมด เฮ็ดแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศล เห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจ องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า ศาสนานี้ มีอานุภาพ มีอานุภาพ มีอำนาจ มีอานุภาพ มีอำนาจมาก มีพุทธานุภาพ มีธรรมานุภาพ มีสังฆานุภาพ มีอานุภาพใหญ่ สามารถทำคนคนเดียว ให้เป็นคนพันคนก็ได้ ทำคนพันคนให้เป็นคนคนเดียวก็ได้ อันนี้แล้วคือเฮากำลังย่างจงกรมอยู่นี่ เบิ่งเด้อ บัดนี้ ฮอยเดียวกันเด้อ การขึ้นเขาวงกต ต้องไปฮอยเดียวกัน ซ้ายก็คือซ้าย ขวาก็คือขวา นั่น อันนี้เป็นอานุภาพอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่า มีจิตเป็นหนึ่ง จิตเป็นหนึ่ง ใจเดียวกัน ใจเดียวกันก็ทำเหมือนกันหมด คืออย่างเฮานั่งกราบพร้อมหัน กราบลากลงไปพร้อมกัน นะ บัดมาเห็นเจ้าของแล้วก็ปลื้มใจเด้ ซึ่งภาพเหล่านี้เป็นภาพที่หาดูได้ยาก นอกจากคนบุญเท่านั้น เอาทีนี้การเดินจงกรม การเดินจงกรมมีประโยชน์ห้าประการ เดินจงกรมมีประโยชน์ห้าประการ มีหยังแด่ หนึ่ง ทนต่อเดินทางไกล สอง โรคภัยไข้เจ็บน้อย สาเกิดโดยทน เข้าได้ยินได้ฟังมา หลวงปู่หลวงตาเพิ่นออกธุดงค์ป่ากว้าง ยางข้าวเดียวก็ฮอด ถ้าคนก็เดินทางไกล โรคภัยไข้เจ็บน้อย
ช่วงบ่ายพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อาหารที่ลิ้นดิ่งกินก็ย่อยง่าย
พระ ปกตัตตาจารย์และก็พร้อม
ใครก็แล้วแต่ที่ชอบพูดว่า
ปริวาส กรรม
ทำไมท้องอืดท้องเฟ้อ
เดินจงกรมพร้อมด้วย พ่อขาวแม่ขาวที่มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่
กินอะไรก็ไม่อิ่มไม่เต็ม
วัดป่าธรรมาภิรามห้วยแคนหินตำบลวังหลวง
มันจุกมันแน่นมันหิวมันโหย ก็ลองมาตั้งใจเดินจงกรมดู
อำเภอเผาไร่จังหวัดหนองคายพี่น้อง
เดินจงกรมให้ได้วันละ 1 ท่าพูด
เป็นมือที่สองของงาน โดยการนำของพระอาจารย์ธนงศักดิ์
เดินไปกลับไปกลับมา หลบซ้ายหลบขวา ปล่อยจิตให้อยู่กับเท้าทั้งสอง น้อมนึกถึงบุญกุศลของเราบ้างนะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็จะจืดจางหายไปในที่สุด โรคภัยไข้เจ็บน้อย อาหารที่ลิ้นดิ่งกินก็ย่อยง่าย ทนต่อการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา นี่ทนต่อการนั่งบำเพ็ญเพียรเจริญภาวนา เดินจงกรมได้1 ชั่วโมง เราก็สามารถนั่งสวดมนต์นั่งฟังธรรมได้1 ชั่วโมง โดยที่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยเลย ใครที่ชอบพูดว่าปวดแข้งปวดขา ลองสังเกตเบิ่ง แต่ละมือแต่ละมือเข้านั่งหลายกว่า เดิน หรือว่าเดินมากกว่านั่ง นั่งหลายก็นั่งนั่นแล้ว นั่งหลายขี้ข้าก็นอนลางงาง นะ บัดนี้ก็เป็นที่บัดนี้สูเอ้ย ท่านสูอยากตายโหงให้สูขึ้นกกไม้ ท่านอยากตายป่วยตายไข้ให้สูนอนมือเว้นเถอะ หลับนอนเว้น นั่นโบราณเพิ่นว่าไว้บ่มีผิด ซุมื้อนี้ป่วยก็ย้อนบ่ค่อยได้ออกกำลังกายแหละ นะ ทนต่อเดินทางไกล โรคภัยไข้เจ็บน้อย อาหารที่ลิ้นดิ่งกินก็ย่อยง่าย ทนต่อการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา ประการสุดท้าย สติปัญญาเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีวันเสื่อมคลาย อันนี้ได้จากการเดินจงกรมของเรา ที่เรียกว่ามีประโยชน์อย่างนี้ ต่อไปเดินจงกรม มีอยู่ด้วยกันสามลักษณะ ลักษณะที่หนึ่ง เรียกว่าเดินจงกรมเพื่อบังคับจิต ลักษณะที่สอง เรียกว่าเดินจงกรมเพื่อปลุก จิตวิญญาณหรือว่าเพื่อปลุกใจ เดินจงกรมในลักษณะที่สาม เรียกว่าเดินจงกรมเพื่อพิจารณาธรรมะ เดินจงกรมเพื่อ ฝึกจิต เพื่อบังคับจิต ก็คือเดินพยายามให้เหมือนกัน คนส่วนมาก ปล่อยให้จิตบังคับตัวเอง เมื่อจิตบังคับตัวเอง แทนที่จะได้ตามที่ตนปรารถนา ก็ไม่ได้ องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้ง พิจารณาอารมณ์เจ้าของ
ช่วงนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็
ของจิต
พาญาติโยม พาครูบาอาจารย์เดินจงกรมมา ทางด้านทิศเหนือของวัด เขามาขางกำแพง กำแพงวัดแต่
ได้บริจาค
หัวมือไปก็เป็นป่ายางของญาติโยม
ตำให้พ่อผ้าไหมผ้ามอพ่อเสื่อพ่อสาดนึกถึงตัวเองกัน มาเลย เลยอยากเข้ากันเลย
มานี่ก็เป็นสวน
ของเราเดิน
ผลไม้หลากไม้ ไม่ว่าจะเป็น เงาะ
ก็เจ็บตัว
เป็นต้นตะกบ เป็นเงาะเป็นต้นแค่ ต้นทุเรียน อาจารย์เพิ่น ปลูกไว้เป็นสวนเป็นผักหวาน เต็มต้นมะขามแปร
เพราะฉะนั้นในส่วนของเมตตา
ทางเดินจงกรม เนี่ยเพิ่นจะเดินมานี่แหละ พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ด้วยเป็นเหตุ
ฝั่งด้านนี้ก็เป็น ยางพาราของญาติโยม
ถ้าอยากใจตัวนึกถึงคุณของหนึ่งเสมอ คุณก็อยู่กับเรา
โอ้ดกขนาดมังเงาะ อากลากเลยพี่น้อง พูดอะ ตั้งดินโกดจวดเลย
ถึงร่าง
แต่ว่าบ่ทันสุก
ใจมั่น
อันนี้บักทุเรียนอีสาน <laughs> บักน้ำนมพี่น้อง เอิ้นบักน้ำนมบักยางบักน้ำนม ใบกับคล้ายๆใบทุเรียน สามารถเอา กิ่งทุเรียนมาเสียบกิ่งได้บ่นี่เนาะ ใบน้ำนมนี่เนาะ ไอ้ต้น ทุเรียนเพิ่นแต่งกิ่งบ่ได้ปานใดบ่งามปานใด นะอ๋อ กิ่งบ่งามบ่สวยเลย มานี่ก็เป็น อินทผลัม จามจุลีกกจำสาบ้านเฮา โอ้อินทผลัมก็หลายต้นอยู่ตอนนี้ เนาะจิงไข่ เอิ้นจิงไข่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแว่นี่บ่ อาจสิไปพุ่นก็บ่ฮู้คือกัน
เดินตาม
พี่นะ นี่ก็เป็นทงหน้า ของญาติโยมเพิ่นกำลังผายข้าว เพิ่นหยอดข้าว อันนี้คือแม่นตะกร้า <laughs> เพิ่นหว่านกล้าแล้วนี่ อ๋อหว่านกล้าสิเอาไปดำใส่น้อนี่เนาะ
เขาก็ยังบังคับให้มันไหลไปตามลำคลองลำเหมืองได้ ส่วนเราไม่มีชีวิต ทำไมเราจึงไม่บังคับจิตของเราให้ไหลไปตามครรลองของธรรม ที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ให้เดิน เดินไปเดินไปก็ไปเห็นเขากำลังถากไม้ ถากไม้ทำล้อรถถากไม้ทำล้อเกวียน สามเณรก็ถามอาจารย์ อาจารย์ครับ เขากำลังทำอะไร เขากำลังถากไม้นี่ เพื่อที่จะทำล้อรถล้อเกวียน อาจารย์ครับ ไม้นี้มีชีวิตไหม ไม่มีหรอกเณร ไม้นี้ไม่มีชี สามเณรก็มาพิจารณาอีกว่าเออหนอ ไม้นี้ไม่มีชีวิต แต่เขาก็อาจจะเป็นรูปนั่นรูปนี่ได้ตามที่เขาต้องการ ก็เราไม่มีชีวิตเราเป็นเจ้าของชีวิต ทำไมเราไม่ ขาดกิเลสที่มันเกาะในจิตในใจเรานี้ ออกให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก็เดินต่อไปอีก ไปถึงก็ทำลูกธนู คนตะกี้บ่มีธนูมีแต่หน้าไม้ ธนูนี่จะมีในอินเดียเยอะแต่เดี๋ยวนี้ก็มีแล้ว เห็นเขากำลังดัดธนูอยู่ สามเณรก็ถามว่าอาจารย์ครับ เขากำลังทำอะไร อาจารย์ก็บอกว่าเขากำลังดัดลูกธนูเณร ธนูนี้มีชีวิตไหมครับ อาจารย์ก็บอกว่าไม่มีหรอกเณร เณรก็น้อมจิตมาแล้วก็พิจารณาว่า ธนูนี้ไม่มีชีวิต แต่เขาก็ยังตัดให้มันตรงได้ ส่วนเรานี้มีชีวิตแท้ๆ ทำไมเราไม่ดัดจิตดัดใจของเรานี้ ให้ตรงตามหลักธรรมคำสอนด้วย สามเณรคิดดังนี้แล้วก็ น้อมบาตรถวายให้อาจารย์ แล้วก็กลับมาวัด ตั้งใจเดินจงกรมตั้งใจทำสมาธิ ทบทวนถึงชีวิต ก็เหมือนอย่างที่เรากำลังเดินจงกรมกันนี่แหละ เราก็มีการทบทวนอยู่เสมอ ทางนี้เด้อห้อยนี่ละ เป็นห้อยของพระพุทธเจ้าเป็นห้อยของพระอรหันต์ ตามห้อยพระอรหันต์นี่ตามจังใด แง่มาเราห้อยแห้งแล้ว ตามห้อยอรหันต์แบบนั้นหันซ้ายหันขวา